กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ เกมใหม่มาแล้วจ้า store ไทยนั่นเองนะก็เป็นนิยายของอ่านิยายของฝรั่งนะฮะก็มีทุกตัวนะฮะ ตัวแรกที่ผมอยากแนะนำเลยครับเติม สามสิบห้า บาทสโนไวท์ดีมากๆเลยครับอย่าลืมมาเติมกันนะครับผมเนาะแล้วก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน โอ Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง โอ Top Up นะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกสรรใน store ไทยนะฮะ แล้วก็แพ็ค ใครยังเล่นอยู่นะฮะ แฮร์รี่พอตเตอร์เติมตามแพ็คนี้ได้เลยนะครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยไม่มี refund ต้อง โอ Top Up เท่านั้นนะครับผม อ่ามาดูทาง gameplay นะครับผมนะบางคนก็ยังไม่เห็น อ่าแต่ก่อนจะเติมสโนไวท์อ่าผมแนะนำนะว่าอย่าเติมสโนไวท์โดยตรงนะฮะ เวลาอัพนะฮะเวลาอัพน้ำยาจนตันแล้วนะครับผม อ่าค่อยเติมนะอย่างเช่น นี่ฮะ ท่านก็อัพเกรดจนน้ำยาสีฟ้าตรงนี้เห็นไหมที่เป็นเลข สามร้อยหกสิบห้า เค ท่านอัพตรงนี้ให้ตันเลยจนน้ำยามันหมดเนี่ยมันจะเด้งขึ้นอย่างนี้ถ้าน้ำยาหมด จะเติมสามสิบห้าบาทน้ำยาอันนี้เป็นแพ็คเงินเนาะ อ่าแล้วก็เติมน้ำยาไปสามสิบห้าบาทจะได้ห้า ห้าแสน เค นะฮะ เออห้าแสน เค ท่านก็มาอัพน้ำยาเพิ่ม แค่นั้นเองท่านจะไปได้ไกลเลเวลก็จะแปดสิบเนาะ แล้วก็ระบบเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันมีระบบใส่ rune นะฮะ มันไม่เหมือน idle ทั่วไปมีระบบใส่ rune ด้วยนะฮะก็ตัวละครเหมือนกันแต่ก็ จะเก่งไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็แนะนำวันแรกนะฮะ วันแรกให้เล่น อ่าด่านป่าตรงนี้นะครับผมให้คุกพิษเปิดนะฮะคุกพิษเปิดประมาณด่านแปดขีดสิบสองนะฮะแปดขีดสิบสาม มันตันยากครับเล่นไปเรื่อยๆครับกว่าจะตันนะ เออให้คุกพิษเปิดนะให้ได้นะฮะเราจะได้ rune มาเต็มเหนียวเลยนะครับผม อ่าเป็นกอบเป็นกำ rune ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ผมก็จะต้องใส่เพิ่มนะฮะ นี่อยู่ตรงความลับ แล้วก็มันจะมี rune ใส่ตรงนี้นะฮะ นะเลือกใส่เลย rune สามดาวเซตอะไรมีเซตบอกนะฮะ สองเซตโบนัสป้องกันอะไรก็ว่าไปนะฟื้นฟูพลังงานใส่ให้ตรงสายนะครับผม อ่า สองชิ้นโบนัสโจมตีสิบเปอร์เซ็นต์นี่นี่ ใส่ให้ตรงสายนะช่องไหนนะมันจะมีบอกอยู่นะ อ่าดูเหลี่ยม อ่าเหลี่ยมตรงนี้นะฮะเห็นไหมแหลมๆเนี่ย ช่องไหนช่องไหนนะอันนี้ก็ สองเซตโบนัสโจมตีพลังงานบวกห้าสิบเนี่ย ก็เลือกดูเอาเนาะ ใส่ให้มันตรงจุดตรงประเด็นเนาะของ rune นะฮะก็อัพ มีตีบวก rune ด้วยนะครับแต่ว่าต้องใช้ของเยอะเพิ่มประสิทธิภาพ rune ได้ด้วยนะก็ประมาณนี้ นะสำหรับระบบคร่าวๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมแจกโค้ดทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับ หาโค้ดไหนใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ส่วน tier list นะก็จะแจกทั้งลิงก์สอง สองลิงก์ใหญ่ๆนะของของเว็บเนาะแล้วก็ tier list ของมันก็คือตรงนี้ฮะ อ่าให้เพื่อนๆแคปไปด้วยนะ จะเป็นสาม tier list เนาะ อันนี้ก็จะดูง่ายหน่อยนะฮะ ทั้งหมดเลยแล้วก็ เดี๋ยวจะทิ้ง tier list ที่เป็นเว็บด้วยนะสองเว็บนะไว้ใต้ คลิปเหมือนกันนะผมเนาะ อ่าแนะนำนะ tier S บวกแม่งเก่งหลายตัวนะครับผม เก่งหลาย ๆ ตัวเลยนะฮะ เก่งมากแมวล้วงหลังตีแรง ไอตัว buff ของผมค้อนนี่ก็ได้นะฮะ ตัว S บวกแถวที่ หก ก็แรงเหมือนกันนะฮะเจ้าชายกบก็โอเคเลย อ่า ท่านลุงคนนี้ก็แรงนะฮะ S บวกตัวแรกเผาไหม้แรงมากนะฮะ ต้องมีนะฮะ หลายๆตัวนะแล้วก็ติดเลือดไหลหัวแดงตัวที่ ห้า ก็เก่งมากนะฮะ ส่วนตัว S Snow White เก่งเหมือนกันนะฮะตัวแจกเก่งเหมือนกันนะฮะหลาย ๆ ตัวเก่งเหมือนกันนะฮะก็มีตัวซ้ำส่วน บางคนถามว่าพี่ตัวซ้ำมันเอาทำอะไรใช่ไหมครับผม บางคนก็หายากเนาะ นี่ฮะตัวซ้ำต้องมาน้ำพุนะฮะ อ่าไอพวกขอบสีขาวๆนี่ไอสีฟ้านี่ย่อยได้นะฮะ ลืมเลือนไปได้แต้มเนาะ อ่าส่วน reset ตัวละครนะฮะตัวนี้ฮะอันกลาง reset คู่หูได้หมดนะฮะ อ่าแล้วก็ หอนาฬิกาคือเปิดกาชานะครับผม จะมีการันตี ถ้าเปิดได้ตัวทองก่อนการันตีมันจะหายไปนะก็เริ่ม สามสิบ ใหม่เนาะ อ่าแล้วก็รถม้าเก็บ เอ เอฟ เค อ่าแล้วก็พยายามซื้อกล่องมันด้วยนะซื้อตรงนี้นะผมซื้อหมดแล้วเนาะวันแรก เพื่อให้ damage มันดีนะครับผม แบ่งมาซื้อของในต่างๆ ในหมวดต่างๆด้วยนะฮะในหมวดป่าตรงนี้นะฮะแบ่งมาซื้อของราคาถูกด้วยตรงนี้ ส่วนของยักษ์นะฮะ จะมีร้านค้าอยู่หอคอยไต่ให้ได้ด่าน สี่สิบ จบด่าน สี่สิบ เมื่อไหร่ท่านจะ อ่าท่านจะได้ตัว เศษมาบวกอ่าเขาเรียกว่าได้เศษมาเปิดนะครับผมหาตัว S เนาะ นี่แล้วก็สามารถกดข้ามได้ด้วยครับแป๊บเดียวเองนะหอคอย หลาย ๆ โหมดกดข้ามได้ไม่ยากนะฮะ เวลาจะเอาตัวออกอ่าก็คือตัวตรงนี้นะฮะหมากฮอตตรงนี้ อ่าแล้วก็ตัวละครลงไปนะฮะ นี่ตามนี้เลยนะฮะ buff เผ่าต่างๆนะฮะตามนี้ buff ที่ดีที่สุดคือ buff ธาตุมืดนะเอาธาตุมืดในทีมสักสี่ตัวมาแชร์เลเวลเนาะก็จะได้ ส่วนระบบแชร์เลเวลด่านเจ็ดขีดแปดนะฮะเล่น กว่าจะเปิดนะ มีระบบแชร์เลเวลทุกอย่าง ทุกอย่างของ เอ เอฟ เค เกม Idle มีหมดครับผม อ่า มันดีตรงที่ว่า มันแปลกตรงที่อ่ากับคนอื่นกับเกมอื่นก็คือมันมีใส่ rune ด้วยนะฮะ เออพอมีใส่ rune มันก็ดีขึ้นนะฮะ เนี่ยว่างๆก็มาเล่นนะฮะสนุก ตันยากครับผม เอาแบบมันจะตันจนกว่าเราจะเล่นไม่ไหวอ่ะ อ่า แล้วก็ซื้อกล่อง เอ เอฟ เค จนสุดนะฮะ ตันยากมากแล้วมีอะไรให้ทำเยอะนะเกมนี้ เนี่ยกด skip ข้ามได้เลย นี่ก็ไล่ไปนะให้ถึงด่านสี่สิบเลยนะผม ทุกคนถึงอยู่แล้วถ้าเติมสามสิบห้าบาทอย่างที่ผมบอกนะ มันก็จะมีแบบเงินหมดไหมก็เติมสามสิบห้าบาทไอ้น้ำยาอัพขั้นหมดไหมก็เติมสามสิบห้าบาทไอ้ที่อัพขั้น skill หมดไหมก็ป้ายก็อัพอีกเติมสามสิบห้าบาทก็ ประมาณร้อยห้าบาทก็ไปได้ไกลเลยครับผมแค่นั้นเองนะ ส่วนใครเติมรายเดือนนะเติมอะไรแพ็คหนักๆก็ลองทักไปที่เพจนะลิงก์ปักหมุดอยู่ข้างล่างเนาะ ลองทักไปดูว่ารับเติมเกมนี้ไหมครับอะไรเงี้ยนะ ก็สลับโอเวอร์ top up เนาะก็บอกพี่เขาได้ว่าพี่รับเติมหน่อย ถ้าเขารับเติมเขาจะแจ้งนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากวันแรกก็เอาให้ด่านแปดด่านเก้าเลยนะทุกอย่างจะเปิดนะผม นี่ผมทำให้ดูถึงด่าน ยี่สิบเลยนะฮะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมให้เก้าเต็มห้าเลยครับ หักไป ศูนย์จุดห้า เพราะว่า มันเป็นแนวตั้งแต่ว่าก็เปิดใจคนเล่นกับผมอะเปิดใจเล่นแนวตั้งเยอะแล้วนะ เพราะมันมีภาษาไทยด้วยแล้วก็เกมนี้มันแตกต่างตรงนี้มีการใส่ rune นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโค้ดใหม่ๆอีกเดี๋ยวผมจะมา อ่ามาใส่เพิ่มนะใน ในใต้คลิปแล้วกันเนาะอันนี้ก็เอาโค้ด ทั้งหกโค้ดไปก่อนแล้วกันรีบใส่นะบางโค้ดอาจจะหมดอายุนะ เออเกมมันโค้ดรายวันต่อวันเนาะ ประมาณนี้นะ เก่งหลายตัวนะฮะ แล้วก็ไม่มีตัวละครใน tier list ก็มีนะฮะอย่างเช่นตัวนี้ ลืมบอกไปขอโทษที อ่าตัวละครที่ไม่มีในนี้ก็เอ่อ อย่างเช่นอ่าตัวธาตุเขียว นี่ เอ่อนักทำนายตัวนี้ก็เก่งนะใช้ย่อยเลยนะฮะแรงด้วยนะตัวนี้ อ่าเอามาใช้ได้ แล้วก็ตัวที่ไม่มี ลาพันเซลดีมากใน arena ครับผูก ผูกขาห้ามขยับนะไม่ว่าจะโจมตี ulti ทำอะไรไม่ได้ตัวนี้ดีมากครับผม แล้วมีอีกตัวหนึ่งธาตุไฟนะฮะ ตัวนี้เป็นนักฆ่าที่ดีมากที่ไม่มีใน tier list แรงใช้ใน arena ได้ครับ สามารถ ตัวไหนที่จะมีเกจมันสามารถใบใบตัวที่กำลังจะมีเกจได้แล้วก็ ตัวละครไหนที่มีเกจ mana สูงๆกำลังจะออก skill มันสามารถตีเบิ้ลใส่ได้ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ สำหรับประสบการณ์เล่นวันแรกนะฮะ นี่ฮะผมก็มาถึงด่านแปดสิบสามนะฮะ มันก็ ยากเอาเรื่องเหมือนกัน ผมปั้นแค่สี่ตัวนะอีกตัวหนึ่งผมไม่ปั้นปล่อยไปเลเวลหนึ่ง <laughs> เออ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมันมากนะฮะ เออไม่แพ้ idle ไหนเลยแล้วก็มันดีตรงที่มันมี rune นี่แหละครับสำคัญเลย เราตัวเหมือนกันแต่มันไม่เก่งเหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนมันใส่ rune ไม่เหมือนกัน บางคนก็บิ้วให้มันหนาตีแรงๆบางคนก็ damage แรงๆแต่บางอะไรเงี้ยครับผมเนาะประมาณนั้น เออก็ ผมว่าสนุก ตื่นเต้น บางคนไปด่านวันแรกไปด่านสิบเอ็ดเลยนะ อ่า แล้วก็มีแพ็คเติมรายวันนะฮะเติมพวกน้ำยา น้ำยาพวกอัพขั้นพวกเงินอ่ะเติมรายวันอ่ะสะสมรายวันอ่ะดีมากเลย อ่านะ แล้วฉากเฉิดมันก็น่ารักนะฮะ ในมือถือคือแบบสวยเลยอะ เออหรือว่าเล่น iPad หรือว่าเล่นในโปรแกรมจำลองคือว่าดีมากนะฮะ จอใหญ่เต็มตานะฮะ สโนไวท์ต้องเอามานะฮะสโนไวท์ ตีแรง ไอ้ buff กองผมก็เก่งนะฮะ buff ทั้ง crit damage buff ทั้ง เอ ที เค แล้วก็สามารถ heal ครั้งหนึ่งได้อย่างแรงนะฮะ ถ้าใครจะตายมันก็จะฮิวนะประมาณนั้น ก็ถือว่าโอเคทุกอย่างโดยรวมนะฮะ สุดยอดมาก ผมก็ยกนิ้วให้เลยว่าเกมนี้ มาแรงแน่นะครับ อยู่ได้ยาวนะประมาณคนไทยอาจจะเบื่อประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ <laughs> คนไทยเบื่อง่ายเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อันนี้ก็มาบอกคร่าวๆ แล้วก็มาแจก tier list มาแจกโค้ดอธิบายระบบต่างๆคร่าวๆนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม